พระเถระ เพื่อนสหธรรมิกทุกรูป มีหลวงพ่อพระครูเวตวันวรกิจ รองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี หลวงพ่อพระครูไพศาลธรรมประสุทธิ์ เจ้าคณะอำเภอทุ่งศรีอุดมเป็นต้นเป็นประธาน ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ซึ่งมีท่านประเสริฐณเจริญรัตน์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองอ้ม ท่านกำนันตำบลหนองอ้มเป็นต้นเป็นประธาน วันนี้ ได้มา ร่วม ในการบำเพ็ญกุศล วันบูรพาจารย์ที่วัดหนอง หนองขี้เห็น ซึ่งท่านพระอธิการสุพจน์ธรรมิโก ท่านได้ปรารภ ถึงหลวงพ่อพระครูวรธรรมประคุณ ผู้เป็นบูรพาจารย์ของวัด ได้เชิญชวนชักชวนญาติโยม ได้มาร่วมกันบำเพ็ญกุศล เป็นการนึกถึงอุปการะคุณที่หลวงพ่อ ท่านได้เคยมีกับพวกเรา การที่พวกเรามาทำแบบนี้ ถือได้ว่ามาทำหน้าที่ หน้าที่ของความเป็นลูกศิษย์ หน้าที่ของความเป็นลูกๆ ดังหน้าที่ของความเป็นลูกที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ใน กิจทั้งหก ซึ่ง ข้อหนึ่งท่านบอกว่าหน้าที่ที่ลูกพึงประพฤติปฏิบัติต่อพ่อแม่ ก็คือเมื่อท่าน ละจากพวกเราไปแล้วทำบุญอุทิศให้กับท่าน ในฐานะที่ท่านพระอาจารย์สุพจน์ ท่านได้ เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่หลวงพ่อของพวกเรา ท่านก็นึกถึง ท่านก็พาพวกเราได้มา บำเพ็ญกุศลได้มาทำบุญ วันบูรพาจารย์ พวกเราก็ได้มาระลึกนึกถึง หลวงพ่อในฐานะที่พวกเราเป็นโยม ทายกทายิกาอุปถัมภ์ถากหลวงพ่อ หลายคน อาจจะ มีคำถามว่าเอ๊ะเนี่ย หลวงพ่อท่าน มรณภาพไปหลายปีแล้ว ท่านยังจะรับบุญของพวกเราอยู่หรือ การ ที่เรามีความสงสัยแบบนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ตรัสตอบ พราหมณ์คนหนึ่งชื่อว่าชานิโสนะ ชานิโสนะนี่มีความสงสัยว่า เห็นคนทำบุญอุทิศแล้วเนี่ย มีความสงสัยว่าบุญนี่จะไปถึงคนตายหรือเปล่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ตรัสตอบไว้เป็นสอง สองใน ก็คือในที่หนึ่ง บุคคลที่ไปอยู่ในอัฏฐานะ ไม่สามารถรับได้ คำว่าอัฏฐานะ ในที่นี้ก็คือ ไปเกิดแล้ว ไม่สามารถที่รับบุญได้ บุคคลที่อยู่ในฐานะจึงจะสามารถรับได้ พราหมณ์ก็สงสัยว่าเอ๊ะ อัฏฐานะเป็นอย่างไร ฐานะเป็นอย่างไร องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสว่า บุคคลบางคนในโลกนี้ เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ ทำกรรมไว้มาก ผิดศีลอยู่เป็นประจำเนืองนิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ คำว่ามิจฉาทิฏฐิก็ คือ มีความเห็นว่าทำบุญแล้วไม่ไม่ได้บุญทำบาปแล้วไม่ได้บาปหรอก เมื่อเห็นแบบนี้ มันก็พาไปทำแต่ความชั่ว เพราะ คนเหล่านี้ไม่เชื่อเรื่องบุญไม่เชื่อเรื่องบาป ไม่เชื่อนรกไม่เชื่อสวรรค์ เมื่อล้มหายตายจากไปแล้ว ก็ไปเกิดใน นรก อาหารของสัตว์นรกก็คือผลกรรมที่ตัวเองกระทำนั่นแหละ เป็นอาหาร เราทำบุญอุทิศไปให้ ก็ไม่สามารถที่จะรับได้ อันนี้ท่านพระองค์ได้ตรัสว่าเป็นอัฏฐานะ ประเภทที่สอง บางคน ก็มีลักษณะแบบเดียวกันนั่นแหละ ทำชั่วไว้มาก ไม่เชื่อในบุญไม่ในบาปในนรกในสวรรค์ พอตายไปแล้วไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน อาหารของสัตว์เดรัจฉานแต่ละประเภทเราก็รู้อยู่แล้ว ก็ไม่สามารถที่จะรับบุญของพวกเราที่ทำได้ ไม่สามารถที่รับบุญโดยประการทั้งปวงได้ ประเภทต่อมา บุคคลบางคนในโลกนี้ทำบุญไว้มาก เหมือนกับญาติโยมนี่แหละ เข้าวัดฟังธรรมตลอดทำบุญแต่ละวันแต่ละวันใส่บาตรหยาดน้ำไม่ได้ขาด เป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นสัมมาทิฏฐิ พอล้มหายตายจากภพนี้ไป ก็กลับมาเกิดเป็นคนอีก อาหารของคนคือคำข้าว พวกเรากินข้าวกินน้ำแต่ละวันแต่ละวัน บุญที่เราทำไปก็ไม่ถึงอีก บางคน ตายไปแล้วไปเกิดโน่นสูงขึ้นไปอีกบนสวรรค์ อาหารของพวกชาวสวรรค์นั่นก็บอกว่าเป็นอาหารทิพย์ ก็ไม่สามารถที่จะรับได้ อันนี้เป็นอัฏฐานะ บางคน เกิดมาแล้วเป็นมิจฉาทิฏฐิเหมือนเดิม ตายไปแล้วไปเกิดเป็นเปรตท่านว่าอย่างนั้น พวกเปรตนี้ อาศัย บุญของชาวบ้าน อาศัยบุญของญาติพี่น้อง มีกรรมเป็นของตนเอง คือตัวเองทำกรรมอะไรไว้ก็เสวยผลกรรมนั่นแหละ แต่ก็อาศัย บุญที่บุคคลอื่นทำให้ด้วย เมื่ออนุโมทนาก็จะได้รับผลบุญของที่ตนเองได้กระทำ เมื่อได้รับ เมื่อ ญาติพี่น้อง อุทิศผลบุญไปให้ อนุโมทนาแล้วก็เสวยผลบุญ ที่ญาติพี่น้อง อันนี้ท่านเรียกว่าฐานะ ไปอยู่ในฐานะ แต่ทีนี้ พราหมณ์ก็ถามต่อว่า เมื่อ ญาติพี่น้องไม่ไปเกิดอยู่ใน ฐานะที่จะรับได้ ใครล่ะจะรับ ใครล่ะจะรับ พระองค์ก็ตรัสว่าก็ญาติ คำว่าญาตินี่ก็คือญาติในอดีตชาติไม่รู้มาจากไหนล่ะ ที่ผ่านๆมาโน่นอาจจะหลายร้อยภพหลายร้อยชาติผ่านๆมา ก็จะได้รับด้วยเหมือนกัน ถามก็ถามอีก ถ้าไม่มีญาติเหล่านั้นเราจะทำไง บุญเราจะไปอยู่ที่ไหน พุทธเจ้าก็บอกว่าบุญนั้นเมื่อไม่มีใครรับ ทายกทายิกาผู้ ให้ ผู้ทำบุญย่อมไม่ไร้ผล คำว่าย่อมไม่ไร้ผลก็คือบุญนั้นย่อมสนองตอบ บุคคลผู้ทำบุญ ก็เหมือนกับพวกเรามาทำบุญ ระลึกนึกถึงหลวงพ่อเราวันนี้นั่นแหละ อาตมาก็เชื่อว่าท่านก็ไปเสวย ทิพยสมบัติของท่านแล้วแหละ แต่พวกเราก็ยังทำบุญอยู่ บุญนั้นก็ย่อมสนองกลับมาหาพวกเราเหมือนเดิม บุญนั้นไม่ไม่ไร้ค่า ก็กลับมาหาพวกเรา เพราะฉะนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้ตรัสเนี่ย พระองค์ได้ตรัสไว้ในติโลกุตสูตร ในเรื่องของการทำบุญอุทิศ พระองค์ได้ตรัสว่าเมื่อ ญาติพี่น้องผู้ล่วงลับดับขันไปแล้ว หวนระลึกนึกถึงญาติที่ยังอยู่มาถึงบ้านมาอยู่ที่ฝาเรือนบ้าง มาอยู่ที่ประตูเรือนบ้าง มาอยู่ที่ รั้วบ้าง ก็ไม่สามารถที่จะเอ่ยได้ ไม่สามารถที่จะบอกได้ เพราะฉะนั้นเราไม่รู้หรอกว่าในขณะที่พวกเราอยู่บ้านอยู่อย่างสุขสบายนั้น ไม่รู้ว่ามีใครมาเยี่ยมเราบ้าง แต่เขาไม่สามารถสื่อสารกับเราได้ ไม่สามารถมาบอกว่าเราต้องการสิ่งโน้นสิ่งนี้ จึงมีลักษณะว่าบางครั้งบางที เราจะเคยได้ฝัน เราจะเคยฝัน ว่าฝันเห็นว่าญาติพี่น้องไม่มีเสื้อผ้าใส่บ้างพ่อแม่ไม่มีเสื้อผ้า พ่อแม่หนาว หรือแม้กระทั่งหิวข้าว บางครั้งบางทีเราฝัน อันนี้ก็สามารถสื่อสารได้เมื่อ จิตของเราอ่อนหรือว่าจิตของเราสามารถสื่อกับเขาได้ เขาก็จะมาในทางฝัน หรือแม้กระทั่งบางครั้งบางทีเราอยู่ที่บ้านอยู่ที่เรือนของเรานั่นแหละ ได้ยินเสียงอะไรก็ก็แก๊กแก๊กอยู่ข้างฝาเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขามาขอส่วนบุญเราหรือเปล่า เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าถ้าบุคคลใดได้ได้ระลึกนึกถึงอุปการะบุญก็ควรทำบุญอุทิศ ให้กับผู้คนผู้ล่วงลับไปแล้ว เพื่อบุญที่เรากระทำนั้น จะได้ ไปถึงกับญาติพี่น้องผู้ล่วงลับไป ไปถึงกับญาติพี่น้องผู้ล่วงลับไป บุคคลผู้ต้องการบุญ มีความต้องการบุญบางครั้งบางที เราไม่ต้องไม่จำเป็นจะต้องว่าให้ญาติเราก็ได้ นึกถึงใครก็ได้ อย่างวันนี้เรานึกถึงหลวงพ่อพระครู วรธรรมประคุณเนี่ย เราไม่บางครั้งบางทีท่านก็ไม่ใช่ญาติพวกเรา พระองค์บอกว่าเราเลิกถึงใครก็ได้พระเจ้าแผ่นดิน หรือแม้กระทั่งเทพเทพไทยเทวาผู้มีท้าวจาตุมหาราชเป็นต้น นึกถึงเทวดาเราก็ทำบุญอุทิศให้เทวดา นึกถึงใครก็แล้วแต่ แม้กระทั่ง พระองค์ตรัสว่าแม้กระทั่งตุ๊กตาแป้ง สิ่งไม่มีชีวิต อันนี้พระองค์ได้อนุโมทนาให้กับอนาถบิณฑิกเศรษฐี เมื่อครั้งหนึ่ง ที่บ้านอนาถบิณฑิกเศรษฐีนั้นจะทำบุญ เลี้ยงพระอยู่เป็นประจำวันละ สองพัน รูปญาติโยมสาธุชน วันละ สองพัน รูปเนี่ยเขาเลี้ยงได้นะ เรา สิบกว่ารูปนี่ก็บางครั้งบางทีก็มีบ่นแต่อนาถบิณฑิกเศรษฐีนี่ทำวันละ สองพัน แต่ละวันแต่ละวันเนี่ยแม่ครัวก็สารวนอยู่ คนทำครัวไม่พอก็เอาคนในบ้านนั่นแหละมาช่วยกัน วันหนึ่ง พี่เลี้ยงของหลานสาวอนาถบิณฑิกะก็พา หลานของอนาถบิณฑิกะเข้ามาครัวด้วย ก็ปั้นตุ๊กตาแป้งให้ บอกว่าเดี๋ยว ให้เล่นตุ๊กตาแป้งรอก่อน เดี๋ยวช่วยงานครัวก่อน เล่นไปเล่นมาเด็กก็เล่นไปสักพักหนึ่งก็ตุ๊กตาแป้งก็พลัดตก แตก เด็กคนนี้ก็ร้องห่มร้องไห้ ใคร มาว่ายังไงก็ไม่ ยอมหยุด ผู้ใดอ่อยก็บ่ฟัง ก็เลยอุ้มไปหาพ่อใหญ่ อุ้มไปหาคุณตา คืออนาถบิณฑิกเศรษฐี อนาถบิณฑิกเศรษฐีเป็นคนใจบุญ เพื่อนก็บอกว่าอย่างไรอีหลา อย่าสิแอว เดี๋ยวพ่อใหญ่สิพาเหตุบุญ เดี๋ยวพ่อใหญ่สิพาทำบุญอุทิศให้ลูกเจ้า คือเด็กคนนี้มีความสำคัญเล่นไปเล่นมาก็นึกว่าตุ๊กตาแป้งนั้นเป็นลูก อันนั้นคือสัญญาของเด็ก ก็บอกว่าเดี๋ยวตาจะทำพาทำบุญอุทิศให้กับลูกของหนูนะ อย่าร้อง เด็กคนนี้พอได้ยินคำว่าทำบุญแค่นั้นก็หยุด ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวบุญ อนาถบิณฑิกเศรษฐีเนี่ยพาชาว บ้าน ในบ้านในเรือนของตนเองเนี่ยทำบุญตั้งแต่ลูกยังแบเบาะอยู่เลย พาทำบุญตลอด เพราะฉะนั้นเด็กเหล่านั้นก็ ฝักใฝ่อยู่กับบุญ พอทำบุญเสร็จ พระพุทธเจ้าก็ตรัสนี่แหละ บอกว่า คนที่ต้องการบุญ ถึงแม้ว่าจะ ไม่นึกถึงญาติพี่น้อง ไม่มีญาติพี่น้องที่ให้นึกถึง คำว่าไม่มีญาติพี่น้องให้นึกถึง เพราะแรงกรรมของบุคคลนั้นๆ บางครั้งบางทีญาติพี่น้องของเรา เราไม่สามารถที่นึกถึงเขาได้ เพราะกรรมเขาปิด พอลมหายตายจากลืมกันไปเลยไม่ออก เพราะอย่างเพราะว่าท่านบอกว่าเพราะแรงกรรมของบุคคลนั้น ไม่สามารถที่นึกถึงกันได้ เมื่อไม่นึกถึงไม่สามารถนึกถึงกันได้ ก็นึกถึงอย่างอื่น แล้วก็ทำบุญให้ อนาถบิณฑิกเศรษฐีได้ยิน สิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอนุโมทนาก็ดีใจก็บอกว่าถ้าอย่างนั้น นิมนต์พระองค์มารับ อาหารบิณฑบาต ของข้าพระองค์เพื่อที่จะทำบุญอุทิศให้กับตุ๊กตาแป้ง ที่บ้านอนาถบิณฑิกเศรษฐีทำบุญอุทิศให้ตุ๊กตาแป้ง เป็นเวลาหนึ่งเดือน หลังจากหนึ่งเดือนแล้วองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จไปบิณฑบาตที่พระราชวังของพระเจ้าประเสน พระเจ้าประเสนก็ถามพระเจ้าว่า พระเจ้าข้าพระองค์นานเหลือเกิน ไม่เห็นพระองค์มา รับบิณฑบาตที่วังของข้าพระองค์เลย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสตอบว่า เพราะอนาถบิณฑิกเศรษฐีได้ทำบุญอุทิศให้กับตุ๊กตาแป้ง ตถาคตก็เลยไปรับอาหารบิณฑบาตของอนาถบิณฑิกเศรษฐี พระเจ้าปเสนทิโกศลได้ฟัง ได้หยิบเอาเหตุการณ์ของตุ๊กตาแป้งของหลานของอนาถบิณฑิกเศรษฐีนั่นแหละ มาทำบุญอีก ทำบุญอุทิศให้ตุ๊กตาแป้ง ชาวบ้านชาวเมืองได้ทราบข่าว ได้พากันทำบุญอุทิศ เป็นเวลาอีกหนึ่งเดือน เป็นเวลาอีกหนึ่งเดือนรวมแล้วก็เรื่องทำบุญอุทิศให้กับตุ๊กตาแป้งนี้เป็นเวลาสองเดือน อันนี้ละญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ถึงแม้ว่าญาติพี่น้องของเราบุคคลนั้น ล้มหายตายจากไปแล้วเรานึกถึงไม่ได้ หรือนึกถึงได้ก็ตาม เราก็ควรที่จะทำบุญสำหรับผู้ที่ต้องการบุญ อันนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่าบุญที่เราทำนั้นย่อมไม่ไร้ผล มันก็กลับมาสนองพวกเรานั่นแหละ เหมือนกับที่พวกเราได้มาทำ วันนี้นอกจากพวกเราได้มาทำบุญอุทิศวันบูรพาจารย์แล้ว ยังได้เห็นความสำคัญของความเป็นอยู่